เอาฟอสเคปมันหนืดนะน้องเล่นน้ำหน่อยเปล่า เลือดผมหมื่นหนึ่งนะครับผม ตีพี่เข้าแล้วน้องอยากเล่นสงกรานต์ก็บอกพี่ติติงัดโดนติดฟอสเคป เขาเรียกว่าใช้เซนส์ในการเล่นอ้าวน้องน้องน้องอยากอาบน้ำเหรอน้องมันหนืดมากเลยนะน้องน้ำพี่มันหนืดมาก โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมกับ Nakroth skin ใหม่ล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่าร้อยกว่าคูปองเองนะครับถูกมากๆเลยนะรีบๆไปจับจองกันก่อนมาที่มันจะขึ้นราคานะครับผมเป็น skin ที่น่าจะมาในเนื่องในโอกาสในวันสงกรานต์นะครับผมแต่ความพิเศษของคลิปนี้คือผมจะมาเล่น Nakroth เซตไอเทมสีฟ้าทั้งหมดก็คือเซตไอเทมนี้เลยนะครับ อ่าเซตไอเทมนี้เลยหกชิ้นของผมจะเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับผมจะเป็นสายขวานด้วยนะครับอยากโดนกิดว่าอยากโดนอ่ะเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วง ก็สำหรับ rune ที่ผมเล่นของ Nakroth นะครับผมก็จะเป็น rune Awake สิบนะครับ Spirit เจ็ด Essence Reaver สาม Dragon Call สิบเลยนะครับผมพลังแฝงก็เป็นเซตอ่านี้เลยนะ Devil Awakening นะครับ Mark of Frost นะครับผม ยิบเล็กหายไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โหเพื่อนปล่อยกลางให้เราด้วยมันจบบนนะจ๊ะ แจ๊ไปหนึ่งทีครับผม อืมได้เว็บการเงินเต็มบอกเลยว่าเป็นเศรษฐี จบบนเนาะจบบนเนาะนี่คือภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ไปครับผมจะซื้อขวานเล็กชิ้นแรกก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นรองเท้า Gilded Thief หรือว่ากัน ซี ซี นั่นเองนะเพราะฝั่งตรงข้ามนี่ ซี ซี ค่อนข้างหนักเลยนะผมทั้งแวนทั้งแก๊ก บอกเลยว่าถ้าโดนหนึ่งทีนี่มีต่อยาวๆนะฮะถ้าไม่ออกกัน ซี ซี น่าจะอยู่ยากนะครับผม ฟองอยู่ตรงกลาง เข้าไปงัดหนึ่งทีไม่โดนด้วยน่าจะแห่ไปข้างล่างหมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ตรงมังกรเล็กเลยเอฟเฟกต์ skill นี้ก็แบบเป็นเสียงนงเสียงน้ำเต็มไปหมดเลยนะว้าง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 อะไร อ่าตีนะจ๊ะมันจะไม่ตีนะครับเอ้ยไม่ตีก็แย่แล้วครับผม มาตีฟอร์เรน พับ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  ลิงมันโอ้โหมันขี้พันมันขี้พันใส่ผม นี่ นี่กลับไปรีเลยครับเก็บ เราจะให้เขาเปิด first blood ไม่ได้นะครับทุกคนไม่งั้นเราจะแห้ง หาตังค์ไปก่อนนะครับเซตไอเทมนะข้อสีฟ้าเป็นเซตไอเทมที่เล่นได้นะทุกคนบอกเลยว่าถึกมาก แต่ว่าข้อดีก็มีแค่ถึกข้ออื่นไม่มีแล้วนะ เอ้ยหายไปไหนกันหมดนี่ทำไมมันเงียบจังเลยโอเคครับ ข้างบนน่าจะโดนนะครับแต่ว่าผมไปซ้อนทันนะงี้ใส่เลยเรามีสี่คนเพื่อน เอามันเอามันเลย เล็งบุคคองครับ ขวานยังไม่มีขวานยังไม่มี ขวานไม่มีแต่ก็ถึกได้ ต้องหลบกระสุนป้อมอ่าหลบได้ครับผมปุ๊บปุ๊บงัดอีกที แดนไป skill สองปุ๊บชุบหลบโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่หล่อเท่สุดๆ น่าจะแห้งหรือเปล่านะ โอ้ยผักสวย แต่ไม่รวยเพื่อนเพราะเพื่อนมันเยอะกว่า เขาเติมห้านะเมื่อกี้ แล้วลิงเขาจะเอาก่อนเล็กต่อถ้าเราฆ่าได้ตอนนี้จะดีต่อเรามากๆ นี่แล้ว nakroth เซตไอเทมสีฟ้ามันก็เฟี้ยวเหมือนกันนี่ว่าชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น Frost Cape นะครับทุกคนสำหรับเซตไอเทมสีฟ้าของเรางัดสองสยองขวัญ ขอบคุณสำหรับสี่ร้อยบาทนะ โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวไอ้น้องไม่ใช่คิดว่าพี่จะ drive ละสินะแต่พี่อยากจะ drive นะน้อง เพราะพี่เนี่ย try มามากๆหัวของน่าจะมาบนครับ ชิ้นต่อไปเฮียวกะเอชครับทุกคน เอา Frost Cape มันหนืดนะน้องเล่นน้ำหน่อยเปล่า เอมิลี่ดัก บับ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 ครับ ใจเย็นลูกพี่ไม่เย็นแล้วน้องพี่จะกิน nakroth มาสงกรานต์ เลือดผมหมื่นหนึ่งนะครับผม ตีพี่เข้าแล้วน้องอยากเล่นสงกรานต์ก็บอกพี่ติติงัดโดนติดฟอร์เคป เขาเรียกว่าใช้เซนส์ในการเล่นอ้าวน้องน้องน้องอยากอาบน้ำเหรอน้องมันหนืดมากเลยนะน้องน้ำพี่มันหนืดมาก อ้าว อันแน่ รำ โคตรหนืดโคตรหนืดโคตรหนืดโคตรอันตรายบอกเลยว่าเดินไม่ออกน้องกิตไม่ครับพี่ผมนี่มีพี่หลายคนจังเลยเนาะดูคนเดียวเนี่ย ฆ่าฆ่ามันโชว์ความหนืดให้มันรู้ อืม ยังไงล่ะเดินไม่ออกเลยล่ะสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูคองบูคองบูคองมันหนืดนะเพื่อนหมายถึง อยู่ไหนวะ ตรงนี้โอ้ยมันวิ่งไปแล้ว อย่าปล่อยให้มันหนีไป ลำลำบรมผาชุบชู
Legendary!
คนละจังหวะของผมมาถึงแล้ว จะขี่แล้วจากไป อันน่าบินตามมาด้วยเหรอจ๊ะอยากเล่นน้ำสงกรานต์นะเพื่อนโอ้โห มันตามมาจริงว่ะลืมไปเก่งกับกายภาพไม่ได้เก่งกับเวทไม่มีของกันเวทเลยเอาละเวฟล่างจะมาเวฟบนก็จะเข้าด้วย ตามมาวะ กลางก็จะแตกไงวะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้มาคมแห้งเลย
An ally has been defeated.
ได้ปะวะ ได้ปะวะข้างหลังสองตัวตัวบาง เข้าไปเล่นให้ก่อน ใครดิ ระวังซาต้านะ โอ้ของตามมา โอ้ยโดนดึงไปอีกแล้ว สวย ให้ฮายาไปโซโล่วูคองผมว่าน่าจะทำได้ เนิร์ดละสิไอ้น้องเดินไม่ออกเลยละสิ ฮายาวเลสเลยฮายาวเลสเลย ความหวังเดียวตอนนี้คือฮายาต้องแบกครับ ถ้าฮายาแบกไม่ได้เราจะแหงรอช้าๆเรามังกรมาค่อยเคลียร์ เกือบแหง สองร้อย โยกมันมาโยกมันมาจะไปบนให้ เนืดเนืดถือกรไป ตื่นไปเลย อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
An enemy has been defeated.
บนแตกตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
กองจะตายลดล่างเข้า สวยครับ ป้อมแตกป้อมแตกป้อมต้องแตกป้อมต้องแตกเออ อย่างหนืดอย่างหนืดอย่างแรงโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยโอ้ย เซตไอเทมสีฟ้ามันก็ดีนะทุกคนแต่ว่าของดูดเลือดตอน late game มันก็สำคัญสำหรับ nakroth เหมือนกันนะ ไปต่อครับจบเลยแล้วกันคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันยี่สิบนาทีแล้วเพื่อนมันถึงเวลาที่เราจะจบได้แล้วเราจะไม่ลังเลและจะไม่ปราณี โอเคโอเคเลยทำไมทำไมต้องเลงฉันโอเคเพราะฉันมันอ่อนแอยังไงล่ะ เอ้าตัวแบกกูตายหมดเลย <laughs> เอามาดิมาดิเม็ดถั่วลันเต้าเรียบร้อย solo queue ผลักออกไป กันดั้มตัวนี้คือที่พึ่งสุดท้ายโอ้โหตีแรงมาก มันตีแรงสุดๆโอ้โห damage จากกันดั้มตัวเดียวปั๊บแตกได้ เอ็ม วี พี เมกาคีป เอาไปเลย อ๋อเฮ้ย damage ก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับเซตไอเทม nakroth สีฟ้านะครับรับความเสียหายก็ ไม่แย่เท่าที่ แอสมันควรจะทำได้นะรับไปตั้งยี่สิบเปอร์จริงๆมันก็เยอะนะผมทำได้ไปแสนหนึ่งนะครับรับความเสียหายไปอีก แปดหมื่นแปดพัน นะผมและนี่ก็คือไอเทม nakroth เซตสีฟ้าที่ผมเล่นไปในเกมนี้กับ skin ใหม่ล่าสุดที่ถูกมากๆนะครับแค่ร้อยกว่าคูปองเองนะผมสำหรับ nakroth skin นี้แต่ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับ nakroth skin ใหม่กับเซตไอเทมสีฟ้าหกชิ้นของเขานะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ